ว่าจะได้ก็พ่อ
แตกสามตัวตรงๆนี่เลี้ยงให้ใกล้ตัวแล้วเนาะ
ครับอร่อยให้ไข่ตูผลไม้พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปูเพิ่น
งวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะ
ค่ะ
ที่หนึ่งธันวา
ให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะแม่เนาะ
พอดีเฮ็ดที่ได้มีเงินขึ้นบ้านเด้
ครับ
ค่ะ
ผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะอันนี้เงินค่ารถกลับบ้านนะครับ
ตัวใดจ้ะ
พ่อฝันแบบนี้มันก็คิดว่าก็มีเก่าแหล้วฝันเห็น
อ๋อ
ปู่เก่าแต่อยู่บ้านเก่าเนาะ
อ๋อ คำว่าเก่าก็เลยว่าสิเป็นเก่าจั่งซี้บ่อ๋อ
บัดนี้มันฝันเกี่ยวกับโรงสีอีกโรงสีพ่อคันฝันเห็นยามใดมันมีสีแหมเป็นสีแหม
อ๋อเก้าสี่
ครับ
เป็นสี่เก้าคันมันมันมาหลักหน่วยอีหลีก็สิสี่เก้า
ครับ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ แล้วก็แฟนเพจนะคะ แนวทางโชคลาภนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะอ่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
เอ๊ะอาจารย์เนี่ย
สวัสดีคุณแม่ก่อนแม่สวัสดีจ้าฝันดีบ่แน่อีแม่หัว
อาจารย์เนี่ย ผู้ได้เลข
อีแม่ฝันอยู่ว่าท่านได้อยากเว้าว่าท่านได้อยากเว้าเดี๋ยวจะเฝ้ามาหาอีพ่อก่อนพ่อสวัสดีค่ะ
ผู้ได้เลขตรงๆ ครับสวัสดีครับ
อ่าได้ยินว่าพ่อ
ล่างล่างเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ใส่
ฝัน ว่าฝันดี เนาะอีพ่อ
ฝันดีฝันเห็นคนซื้อรวยบ่เคยฝันเห็นกันจักเที่ยสี่สิบกว่าปีแล้ว
จ้า ค่ะพ่อ
มันก็สิบ่ได้โชคลาภหรอก
ครับ
แต่ว่าเป็นคนทั้งบ้านเก่าพู้นเดะ
ฝันเห็นคนชื่อรวย
อา
อายุ โอ้ไม่ได้เจอกันนี่สี่สิบปีแล้ว
โอ้ยสี่สิบสี่สิบกว่าปีแล้ว
อืมสี่สิบปี
ก็บ่เคยฝันเห็นถึงมาฝันเห็น
สี่สิบกว่าปีก็สี่เก้าเท่านั้น
อ๋อ
มันเก่าๆแหม
โอแมนสี่ศูนย์เนี่ยเนาะ
มันเก่าๆแหม
ครับ
มันก็ต้องสี่เก้าล่ะ
อ๋อ ค่ะ
หลักสี่
นะก็เป็นปริศนาว่าสีเก่าสีเก่า
สี่เก้า
สี่สี่ศูนย์นี่บ่แมนบ่
สี่ศูนย์นี่ สิมาอยู่บ่
สี่ศูนย์หรือสี่เก้าเนาะบัดนี้พี่น้องนะคะ อันนี้อีพ่ออันเพิ่นถืออันธูปพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
จุดธูปให้เขาเจ้า เพราะว่าหม้องต้นสะเดานี่เพิ่นเคยให้ถูกโต๊ด
มื้อนี้วันพระพร้อมแหละ
โอ
อุ้ยวันดีพร้อม
้
วันพระ
ครับ
แปดค่ำบ่
ค่ะ
พระแปดค่ำ
ค่ะ
เนี่ย
อืมเป็นวันดีพร้อมนะครับ
อื ม
เออ
แล้วคุณพ่อก็จะขอกับเจ้าที่เจ้าทาง
แรม แรมบ่แรมแปดค่ำคือมันออกไม่ออก
ค่ะ
มัน
ขึ้น
อยาก
คล้ายๆกับว่าอั่น
แลง
พ่อ
แรมแรม
เพราะว่า เดือนมันตก
ค่ะ พ่อว่าพ่อฝันดี พ่อก็เลยว่าพ่อจะมีโชคคือกัน จั่งใดก็ฝาก FC แหน่เด้อพ่อเด้อนะคะ ปกติอีพ่อว่าบ่ค่อยฝันนะเฮ็ดงานหลาย
บ่ค่อยฝันแต่ว่า
วันนี้ฝันบ่
บ่ค่อยบ่ค่อยได้นอนนะติ
มื้อ คืน คืนวานนี่จั่งใดเด้อฝันไป แต่ว่ามันเกี่ยวแก่กับไอ้
ค่ะ
เป็นบ้านเป็นหยังนี่เดะ
เก่าๆบ่พ่อ
ใส่ดอกไม้เจ้าเด้อดอกไม้เจ้า
ถ้า ถ้าบ้านมันก็
ดอกสาบเสือเนี่ยไม่ใช่ดม
ห้าหรือมัน หรือมันสิเป็นห้า
อ๋อ
เฮ้ย
เก้าก็ได้
ค่ะ
มันได้ดอกสาบเสือ
นั่นล่ะอยู่นอกนั่นล่ะ
ค่ะ
สาบเสือ
ปกติอั่นคุณพ่อ
แล้วก็เคยเอาบูชาด้วยล่ะ
ครับ
จ้ะแม่
ต้องขอ
ปกติอะคุณพ่อถ้าเพิ่นเคยฝันเห็นไอ้เรื่องเก่าๆหรือว่าบ้านเก่าๆเนี่ย เพิ่นเคยเล่าให้ฟังว่าเลขมันมักเข้าคือเพิ่นฝันเห็นเรือนตอนนั้นแหละเนาะพ่อเนาะ มันก็จะจะเข้านะแม่พี่น้องค่ะพ่อเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเก็บดอกไม้
เลิกงามยา
พ่ออุดม
ก่อน
มดี
ครับแม่นแม่
เลิกเลิกงามยามดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
พอดีมาตอนเที่ยงพอดีได้หนีแม่ใกล้พ่อเศร้าเมื่อยพอดีนะคะ
ว่าสิ
อ๋อ
ไป
มื้อนี้กินตำบักหุ่งบ่มื้อนี้พี่น้อง
เฮ็ดแตงโมแล้วไว้ไปติดเขาตอน
จ้ะ
บ่ายนี่
ค่ะเขาจึงเต็มรถอยู่นะ
เขาเต็มรถ เพราะว่ามันจอดไว้นี่
ครับ
เอาล่างเนี่ย
จอดไว้นี่
ฮะ
จอดไว้นี่เพิ่นก็เอามาส่งนี่
ครับ มาส่งใส่รถเลย
ทะเบียนรถหยังพ่อ
ทะเบียนก็1436มันบ่มานำกันเดะลาว
ครับ
เขาเต็มรถ
ตั้งหนึ่งสี่ตั้งสามหกมาเบิดเลย
เออ วันที่ วันที่อะไรวันจันทร์บ่มันมา14
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มา36โอ๊ยถูกเต็มๆ
ค่ะ พอได้เต็มๆเลยเนาะ
อือ
แต่ว่า
ได้ทั้งอาทิตย์เลยบัดนี้
ได้เต็มๆพอดีได้มีเรื่องมีงาน
เล่าก็ได้เต็มๆแล้ว แต่ว่ามื้อนี้จะขอไทยเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้ขอไทยมื้อ
มื้อนี้
แม่แม่สะเดานี่เพิ่นเคยให้โชคเดะ
ค่ะ เพิ่นเคยให้จักเทื่อแล้วค่ะพ่อ
โอ้ย หลายเที่ยอยู่
อื
แต่ว่ามันก็เป็น
ม
มีฮอดจุดธูปพู้นล่ะ จุดธูปเที่ยหนึ่งมันได้โต๊ดอะ
ส่วนมาก อ๋อ ได้เข้าสามตัว
แม่น
ก่อนหน้านี้คือจุดธูปนี่เข้าสามตัวบ่พ่อ
ครับ
เข้ามาจักเทื่อแล้วอีพ่อ
โอ้ย บ่แม่น แต่ปี56โอ้ปี65
เว้าเก่าเว้าเรื่องเก่าแต่ว่าเว้าให้ FC ฟังเนาะ
เออปี 65มาก็
ครับ
มันก็เข้ามาเป็นบางครั้ง
ที่แน่ๆคือจำได้คือหนึ่งหกเก้า
อื
แม่น
ครับ
ม
แตกสามตัว
196
หนึ่ง
196
ครับ
หนึ่งเก้าหกโอ้ยตรงพร้อมกันกับดอนปูตา
ใส่ใส่
เนาะดอนปูตาบ้านโป่งเสือกแม่พ่อ
ใส่กาแฟ
อืม
มันจุดไอ้มีคนหนึ่งเขาเจ้าจุดถูกกับพร้อมกันนี่ลักษณะกับพ่อ
ธูปเรามีเท่านี้ติ
แน่นครับ พระพุทธธรรมพระสงฆ์
เออพระพุทธ
นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะ
ครับ วันนี้วันพระนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อันนี้เอาเทียนห้าคู่
ครับ อันเทียนใหญ่ผมไม่ไม่จุดอันนั้นซื้อครับ
นี่เออเทียนน้อยหมด
อ่าเทียนใหญ่
ครับ
เทียนเทียนหน่อยก็เอาเบิดติล่ะ
จุดเทียนเทียนหน่อย
อ่ะมารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวคุณพ่ออุดม
เทียนเทียนหน่อยใส่จานเลยค่ะ
จะขอกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เป็นเจ้าที่อยู่สวน
ปู่เด้ปู่
ของคุณพ่อนะครับ
ปู่อินเด้ผู้เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่
ปูอินบอกครับ
แม่น
อืม
ของที่เพิ่นนี่
ค่ะ ปูหยังกับพ่อ
ปู่อิน
ไอ้พ่อว่าปูอินไหมพี่น้อง
ปู่อินเพิ่น
มีน้ำบ่เอาน้ำใส่แก้วให้เพิ่นแหน่น้ำน้ำน้ำ
แล้วแก้วนะ
ให้เพิ่นจับเจือเนาะเพิ่นก็สิให้เฮาจับเจือคือกันนะคะอะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
ขอปู่ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภตั่ว
ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจ๊ต่างเปลี่ยนขากล่องก่อนพี่น้อง
วันนี้มันเป็นวันดีพร้อมเนาะพอเนาะ
อืม
วันอีวัน
อาสาธุเด้
มันดีนะ
อเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภจะตื่นจะถ่วงลูกหลานเด้อถึกสามโตสี่เอาผลไม้เก่ายางคุณนะมาเลี้ยงเอาสาธุเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามานะครับก็สาธุเอานะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าคุณพ่อเคยได้นะครับ เคยแตกสามตัวมาแล้วนะครับหนึ่งหกเก้านะครับ ครั้งแรกนะครับที่แอดมินเนี่ยมาขอบริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามันนี้คุณพ่ออุดมบอกว่าเป็นวันดีนะครับ
แต่ว่ามันสิจุดได้ไสมันก็ล้ม
ตั้งตั้งซะก่อนจังอันนั้นเถาะพ่อ
หาแนวบางที่ล่ะ
มันลมแห้งครับพ่อ
เอาคันหก
จุดจุด
เอาอันเอาอันนี้ไหมเออเออบนถ้ำเอาไอ้ข้างๆนี่ไอ้กระถางอันต้นไม้อะ
นี่เด้นี่เด้อันเอาคันโฮมนี่กลางกลาง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยว
หันมาทาง
ให้เบิ่งซองเบิ่ง
คิดได้หรอวะ
ตัวเลขอยู่มองคุณพ่อถามก่อนนะครับเดี๋ยวเห็นบ่ครับเห็นบ่
คนเบิ่งนำเรา
พ่ออุดมว่า
ใส่ติดกันโลดดีบ่พ่อ
เป็นปูอินนะครับ
มันจังแบบว่ามันจังติดแหมเพราะว่าอัน
บริเวณนี้ครับ
ปู่อินเพิ่นรักสมรักษาอยู่
ครับ
ค่ะ
เป็นปูอินนะครับ
นี่เอาคันโฮมก็ได้
ผมเอามาคาบเดียวเอาฟ้าก็ได้ครับง่ายๆนะแล้วพอผมบังให้
คันโฮมก็ได้
อืม
ปูอินว่าติ
อ้าวหายถูกหายยากกันน่ะ
อืม
ครับ
หลวงพ่อ
โปรดภายเด้
หายได้ปลดหนี้
เออ
อ
ขาย
เจ้า
ปลดสินเนาะแม่เนาะ
เจ้าที่เจ้าทานให้ได้ปลดหนี้ปลดสินให้ได้
ครับ
เพิ่นโทรมาเพิ่นมาขอ
ส่งงวดโลดงวดเรือแน่
ตัวเน้นๆนะบ่ถูกให้เพิ่นนั่นเพิ่นได้ใช้หนี้ใช้สินผู้ใดก็ได้มีแต่ว่าใช้หนี้ใช้สินเพิ่นก็เลยบ่ถูกแต่ว่าเพิ่นว่าไป
ครับ สาธุเด้อปู่อินเด้อ
เป็นทุนเป็นรอนเป็นนี่ไปดำเนินเอาไปใช้หนี้มันเพิ่นบ่อยากให้มัน
ให้ลูกให้หลานได้ปลดหนี้ปลดสินถ้าแตกสามตัวจะเอาผลไม้เก่ายางมาถวายให้ปู่เลย
โอ้ยแตกสามตัวเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ให้ลูกให้หลานได้นำมีโชคมีชัย
สาธุสาธุ
FC เพิ่นอยู่ทางไกลก็เพิ่นได้ร่ำได้รวยนำ
ให้เพิ่นมีโชคเพิ่นมาพอเนาะ
ผู้เพิ่นมีเงินหลายก็ให้เพิ่นซื้อหลายๆได้เออ
จุดเร็วลงมาก
ครับ
อืม
แล้วโชคลาภมากล่ะ
โอ้ไปแล้ว
เอา
ฝา
อ๋อบ่เป็นหยังเพิ่นเพิ่นติดแล้ว
ลมแห้งๆเขาเป็น
ร้อยว่าล่ะ
ได้จุดแล้วล่ะได้
ยังครับ
เพิ่น
จุดแล้วล่ะ
เพิ่นรับรู้แล้ว
เพิ่นรับรู้แล้วล่ะ
เพราะว่ามันติดแล้วว่าหัน
นี่ก็พี่น้องเห็นบ่เพิ่นเว้าก็ลมมาเด้นี่
ค่ะ
พูนเว้าหาลมมาโลดเด้
เพิ่น เพิ่นมารับรู้เนาะพอเนาะสาธุ
ค่ะ
อันนี้พอ
เด้อปู่เด้อให้แตกสามตัว
เอ๊ะป่วย
คือเห็นบักโม่อยู่ว่าหันเอามาเสียบนะมีบ่บักโม่บักโม่เอามาเสียบ
นี่ อืม เอา ผมโมมาเก็บจังเลย
เอามาเสียบนะ
เทวดาผาดิน
มันต้องทางบ่เปียกเลยพอทางตรงทางบ่เปียก
ความความความลงความลงดินก็ได้
ความลง ครับ
ความลงดินอ้าวนั่นน่ะถึกแล้ว
นี่เนาะ
ครับ
นั่นถึกแล้วค่ะพอจุดซะก่อนจังเสียบ
อยู่ใจแล้ว
เหลือแต่ถูกค่ะ
ลงมาทางใดล่ะ
อืม ลมแห้งพี่น้อง เคยแตกสามตัวเนาะค่ะเนาะลมเป็นลมลมอยู่ทางพุ่น
โอ้หกทุ่มเนาะพอลงมาแม่นอนหลับอยู่บ่รู้เมื่อเดะพอลงมาจุดผู้เดียวมื้อนั้น
คุณเธอคุณเธอพอมาจุดผู้เดียวบ่
จุดอยู่นี่แหละนอนนี่ก็ลงมาจุดดึกๆ
โอ้คุณเธอพ่อนอนอยู่นี่บัดนี้พ่อมาจุดเดึกๆค่ะ
นี่แหล้วเริ่มสินอนแล้วบัดนี้
เขาแตงโมแล้วแตงโมสุก
ค่ะ
เออเดี๋ยวพอ
เอามาค่ะ
พอนั้นได้ทางมาพอเออ
เอาค้างค้างนั่นน่ะ เพราะว่าลมมาทางนั้น โอเค
เอาเด้อปูเด้อ
ลมแห้งพี่น้อง
โอ้ลม
สาธุเด้อปูนั้นแตกสามตัว
สามตัวเด้อปู่เอ้ยปู่อินเอ้ยเพิ่นหาเพิ่นนำใดว่ามันมีโชคอยู่เดะ
ครับ
ว่าจะได้ก็พ่อ
แตกสามตัวตรงๆนี่เลี้ยงไหไก่โตแล้วเนาะเรา
ครับอร่อยให้ไก่ตูผลไม้พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปูเพิ่น
งวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะ
ค่ะ
ที่หนึ่งธันวา
ว่า
ให้เป็นของขวัญปีใหม่เนาะแม่เนาะ
แม่
พอดีให้ FC ได้มีเงินขึ้นบ้านเด้
ครับ ผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะให้มีเงินค่ารถกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
เอานี่บ่มีแป้งจักหน่อยบ่
อืมแป้ง
เมื่อไหร่ครับต้องขาต้องลึกกว่านี้ครับ
เออ
ต้องขาต้องลึกกว่านี้
นี่เปลือกนอกว่าเห็น จะขึ้นหนาคนแต่ละเลี้ยวไปฮะ
มันก็
มันปูไม่รับรู้อะ
ปูให้ยาเลี้ยวไปจะขึ้นยาได้ล่ะ เป็นจะขึ้นหนาคนไหม
สิขาดตรงอัน
พ่อคันพ่อนั่นพ่อจังถากลงอีก
นี้ อันนี้เราเอาต่างหาก
ฮะจ้ะเอาเอาเลขทูบซะก่อนพ่อ
เลขธูปก่อนมันดูคันมีอีหลีก็มามันก็เก่ามาก่อนเนาะ
ยานแม่นความพออยู่
อ๋อ ว่าจะไดก็ทาหยังก็พ่อ
เก้าว่าเก้ามาก่อนเนาะพ่อพ่อก็คิดมั่นใจอยู่เดะเก้า
พ่อมักเก่าบ่
งวด แม่น
มั่นใจเก่าสิบ่
เก้า
ซ้อมมาพอ
อืม
โอ้เมียน
ค่ะ อ่ะพี่น้อง
มันลมแรงนะครับ เดี๋ยวซอยกันเบิงนะครับเดี๋ยวทูบจะแตกไหมวันนี้นะครับ แม่นบ่พอ
ที่ว่าพ่อฝันเห็นหมูนะแม่ค่ะ
วันปูเพิ่นได้เขียนให้บ่
ที่ว่าฝันเห็นหมูสี่สิบกว่าปีบ่ได้เจอกัน ถ้าแม่นว่าฝันแบบนี้ ถ้าแม่นว่าตีเป็นเลขพ่อจะตีเป็นตัวใดจ้ะ
พ่อฝันแบบนี้มันก็คิดว่าก็มีเก้านั่นแหล้ว
อ๋อ
ฝันเห็น ปู่เก่าแต่อยู่บ้านเก่าเนาะ
อ๋อ คำว่าเก่าก็เลยว่าสิเป็นเก่าจั่งซี้บ่
แม่นบัดนี้มันฝันเกี่ยวกับโรงสีอีกโรงสีพ่อคันฝันเห็นยามใดมันมีสีแหม
อ๋
เป็นสีแหม
อืม
อเก้าสี่
ครับ
เป็นสี่เก้าคันมันมันมาหลักหน่วยอีหลีก็สี่เก้า
อืม
ครับ
อื
เก้า
ถ้าเก่ามารักหน่วยจะเป็นสี่
ม
แม่น
เก้ากลายเพิ่นไปกลับเอาพ่อ
คล้ายๆกับว่าเก่านี่จั่งใดก็คิดว่าสิมาในความฝันแม่นบ่คะพ่อ
แม่น
แล้วก็โลงสีนี่จะเป็นสี่
มันเป็นสี่อยู่แล้วอั่น
เก้านี่อยู่หลักหน่วยแน่นอนสิบ่คะ
พ่อฝันเห็นยามใด ครับ
ก็จะเป็นสี่เก้าแต่ให้กันไว้นำอยู่บ่พ่อ
เป็นเลขหนึ่งครับพ่อ
ฮะ
หนึ่งครับแปดหนึ่ง
บ่
หืมมาแล้วบ่เลขถูก
มารอลุ้นตัวที่สามนะครับ
โอ
ครับสำหรับสองตัวได้แล้วนะครับสำหรับเรียกคู่ของปูอินนะครับ
้
ได้ตัวใด
แปดหนึ่งชัดเจนนะครับ
โอ้
แปดหนึ่งหักมุมเลย
ถ้าตัวที่สามเป็นเลขเก้านะครับ
หักมุมเลย
จะตรงกับความฝันของคุณพ่ออุดมนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ตัวที่สามจะเป็นเด็กเก่าบอนะครับ
อ่ะให้เบิ่งน้ำแน่ค่ะ น้ำแน่น้ำแน่พี่น้อง อ่าเอาค่ะ
มันมาตามเลขมันบ่ตามเลขวันบ่เลขวัน18
ครับ
18มันเป็น18เด้เลขวัน
ครับก็บ่แน่ครับมันกินได้บ่แม่น่ะบ่
เริ่มเขาสิ
มันหวานอยู่บ่
อืมมันมาตามเลขวันบ่18 81
หวานก็กินตลาดอะ
อันนี้จะเป็นเลขทูบนะคะท่านผู้ชม
กินสลาคักๆเดียว
แซ่บ
กินสลาได้ดิเอาโง่กินสลาจะว่าเปลือกมันบาง
แซ่บอยู่แม่แซ่บอยู่หวานดีอยู่มันยังบ่สุกคัก
เอาโง่ เอาโง่พี่เพิ่นอันนี้
บ่แล้วผมบ่ผูเด้
บอกมากบมันบ่
บ่สุกมันก็บ่สุกอยู่บ่
แปดหนึ่งห้าบ่ฮะ
ฮะปลาคืองามแท้
ฮะแม่นบ่เนาะมาเบิงกะดู
แม่ถือว่าแปดห้าห้าแปดเลย
มาเบิงซอยแหน่มันตัวใดนี่
แปดห้าห้าแปดอุ้ยถึงห้าอัน
แม่นเลขหาบ่บ่ได้ใส่แว่นตาพี่น้องแอดก็เลยมองบ่ชัดนะคะ
เมื่อไรที่เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยกันมองนะคะ แล้วก็ลุ้นนะคะ ว่าเป็นตัวไหน
อืม
มันบ่แม่นบักโม่พี่ที่หาบักโม่
เลขหยัง แม่นเลขหาบ่นี่พ่อมันเลขหก
หาเลขเจ็ด
ฮะตาโนบ่ดีเดี๋ยวนี้
โอ้ย ตาย
โม่โตต้มนี่จะเขียนมันบ่มา
เลขอีหยังพี่น้อง มันบ่ค่อยชัดเนาะ
อ่าตัวที่สามนะครับ เป็นปริศนานะครับ อาจจะเป็น
อันโตที่สาม
อาจจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ
บ่แม่นเจ็ด เจ็ดมันบ่ดำข้างนี่เด้ฮะมันเลขอีหยังเนาะเลขศูนย์บ่
เขียนว่า
มัน
เขียนว่า
คือเป็นเจ็ดกลับตัวกลับตัว
แปดหนึ่งหนึ่ง
เบิ่งในเบิ่งในอันนี้มัน
กลางระหว่าง
บ่มันแปดคือกันบ่
ฮะ
อยู่ใต้ไหม
เอาที่ชัดเจน เอาตัวที่ชัดเจนนะครับ ปูอินมันไห่ครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับเพราะว่าตัวที่สาม
หึ เออ 8118เลยเดะน่ะ
มันเป็นปริศนานะครับ
แปดหนึ่งศูนย์แล้ว
มันคือเป็นคือเลขแปดอยู่แต่ว่า
แปดหนึ่งหนึ่งหรือแปดหนึ่งศูนย์นี่แหละ นะคะ ก็จะประมาณนี้
อาจจะเป็นแปดหนึ่งแปดก็ได้นะครับ
แปดเดะนั่นมันมันน่ะเป็นตัวตัวจ้อๆ
ยายเทียมมาขอ เขามาปลูก
ครับมันเป็นตัวหน่อยๆเนาะครับเนาะ
ตามธรรมดาเราบ่ได้เอาเดะคันมันชัดก็เอาเด้อแต่ตัวชัดๆน่ะ
ครับ เอาเฉพาะตัวชัดแม่นบ่พอ
เนาะ
โอ้แม่น
ชัดเจนก็คือแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ
เลข เลขเรียนสูตรเขาตัวนี้
หนึ่งแปดนะครับ
มันก็มีอั่น
สวัสดีครับ
สองตัวนั่นล่ะ
พอสรุปสรุปเป็นตัวใดค่ะ
1881นี่ล่ะ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งแม่นบ่เอา
เอาเอาเท่านั้นเลย
เอาแค่นี้เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ เลขกัน ถ้าถ้าเป็นได้อีกก็คือแปด
ชัดเจน
ค่ะ
คือเก่านะมันก็เป็นตัวเดียวคือเก่า
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
เออก็เป็นแปดก็เป็นแปดกันตัวเดียวคือเก่า
อืม แสดงว่าเอาหนึ่งแปดแปดหนึ่งกับเอาเลขฟันเฮ็ดโมนี่สี่เก้าเนาะพอเนาะ
ครับ
กะกันไว้กะเก้าสี่แต่ว่าพอจะเน้นหนักไปที่สี่เก้านะคะ พี่น้องอ่าสุกๆมันหมานสุกูสุกคนนะคะ
นี่ล่ะอย่าลืม18เลขเลขประจำวันอยู่นี่
เอาเป็นหนึ่งแปดเนาะพอเนาะ
ครับ
ค่ะ ย้ำนะคะเป็นหนึ่งแปดค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆรวยๆค่ะ
ตัวมันชัด ตัวนึง.
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ